5 เคล็ดลับชะลอวัยด้วยวิถีธรรมชาติ ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ครับ ไอ้เจ้าความแก่พวกรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาต่างๆ มันก็จะตามเรามาครับ วันนี้นะครับจะมีสูตรที่ทำให้เราครับหน้าเด็กไปตลอดกาลครับ เพราะว่าเมื่อก่อน 4 ปีที่ผ่านมาผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าครับ ถึงขั้นเสียโฉมครับ เพื่อนก็รู้อยู่ว่าคนที่หน้าโดนไฟหรือว่าคนที่โดนไฟผิวมันจะเป็นยังไงครับ แต่นะครับ ผมกลับกลายมาเหมือนเดิมครับซึ่งหมอที่รักษาเขาบอกว่าหน้าของผมไม่สามารถจะกลับกลายมาเหมือนเดิมได้ แต่ผมทำได้ครับ จากหน้าที่โดนไฟครับกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ตอนนี้ครับดูดีกว่าเดิมครับ ก็ด้วยวิธีการดูแลสุขภาพก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคน กับ 5 เคล็ดลับชะลอวัยด้วยวิถีธรรมชาติครับ 1. พักผ่อนให้เพียงพอครับ ข้อนี้ง่ายมากๆครับ แต่หลายคนไม่สามารถทำได้ เพราะติดงาน ติดมือถือ ติดแฟน หรือว่าสารพัดติดปัญหาครับ จนทำให้เวลานอนน้อยลงแบบไม่รู้ตัวครับ ลองปรับนาฬิกาชีวิตครับผม ใหม่ เมื่อถึงเวลานอนก็เลิกติดทุกอย่างครับ แล้วก็หลับตาพักผ่อนให้เพียงพอ ปิดโทรศัพท์ ปิดการสนทนา ปิดทุกอย่างครับ เหมือนกับปิดสวิตช์ร่างกายของเราครับ เพราะว่าการนอนมันจะช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวให้ดีครับ รับรองครับหน้าของเราจะดูเด็กและก็เด้งเลยครับ หลังจากที่เราตื่นนอนนะเพราะว่าเราได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอครับผม 2. ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นครับ หลายคนจะร้องแบบว่าหยีคือมันเย็นครับเมื่อถูกน้ำเย็นแต่รู้ไหมครับว่าน้ำเย็นเนี่ยครับเป็นตัวช่วยชั้นดีครับลดการบวมของใบหน้าในตอนตื่นนอนช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นครับพร้อมทำสิ่งอื่นๆต่อไปอย่างกระปรี้กระเป๋าเป็นเคล็ดลับครับที่สาวเกาหลีหรือว่าสาวญี่ปุ่นครับที่ใช้เป็นประจำครับที่ทำให้หน้าของเขาขาวเต่งตึงแล้วก็ดูดีด้วยครับผม 3. แต่งหน้าช่วยได้ บอกเลยครับข้อนี้สำหรับสาวๆครับ ที่มีความเครียดทำให้เราไม่มีอารมณ์จะทำในสิ่งใดครับลองหยิบเครื่องสำอางขึ้นมา เติมแต่งสีสันให้ชีวิตครับเป็นการบำบัดได้ดีเลยจากหน้าที่ดูแก่โทรมหรือว่าหน้าที่เป็นฝ้าครับเพียงแต่งหน้ากายร่างเป็นนางฟ้าสวยขึ้นในทันทีเลยครับการแต่งหน้าเราก็ควรแต่งให้บางเบาดูเป็นธรรมชาติจะดีที่สุดเพราะว่าเมื่อเรามองกระจกแล้วหน้าเราสวยปิ๊งก็จะทำให้เรามีความสุขก็จะเป็นการชะลอความแก่ของใบหน้าของเราได้ด้วยครับผมส่วนผมก็ทาครีมกันแดดแล้วก็ก่อนนอนก็ทาครีมบำรุงครับจะออกไปข้างนอกก็ต้องอะไร รอเป๊ะสักหน่อยครับเพราะว่า แดดข้างนอกกับแมลงจึงจำเป็นต้องทาครีมกันแดดครับใครครับที่ไม่ชอบทาครีมกันแดดต้องรีบหาครีมกันแดดมาทากันเลยนะครับ 4. เรื่องอาหารก็สำคัญ อีกเรื่องครับที่มักคนไม่ค่อยได้ทำกันก็คือไม่ค่อยได้ทานอาหารเช้าในทุกๆวัน แล้วก็กินแต่อาหารทอดอาหารที่มีไขมันครับเราจึงจำเป็นต้อง เพิ่มเติมการกินผักผลไม้ครับว่าผักผลไม้มีวิตามินและธาตุสูงลองหันมากินผักผลไม้หรือว่าใครที่ไม่มีเวลาก็ปั่นน้ำผักผลไม้ครับรับรองว่าผิวพรรณนะครับจะเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสครับลดริ้วรอยครับอย่างที่หน้าผมโดนไฟผมก็ปั่นน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ทานผักผลไม้ที่มีประโยชน์ครับก็ทำให้ผิวพรรณของเราดีครับรอยตีนกาเหี่ยวย่นฝ้ากระจุดด่างดำหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับผมลองนะครับทานผักผลไม้ให้เยอะแล้วก็ลดการทานพวกของปิ้งของทอดของมันครับรับรองผิวพรรณของเราจะดีได้อย่างแน่นอนครับ 5. ดื่มน้ำอย่าให้ขาดครับ ก็เป็นอีกเรื่องครับที่ง่ายมากๆครับแต่ทุกคนก็ละเลยครับวิธีง่ายครับลองหาขวดน้ำติดตัวครับ ไม่ว่าจะไปไหนก็ถือขวดน้ำไปด้วยจะวางบนโต๊ะทำงานหรือจะ ไปวิ่งไปทำกิจกรรมต่างๆครับพกน้ำไปด้วยครับเมื่อเราเห็นก็จะทำให้เราหยิบขึ้นมาดื่มได้อย่างสม่ำเสมอครับเพราะว่าน้ำก็จะช่วยทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราดีครับรวมถึงระบบพวกเซลล์ ผิวพรรณต่างๆแล้วก็ริ้วรอยต่างๆครับเมื่อเราทานน้ำบ่อยจะทำให้ผิวพรรณของเราใสขึ้น อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ครับก็คือ5ข้อเคล็ดลับง่ายๆครับแต่คนส่วนใหญ่ก็ยังที่จะละเลยครับลองทำไปดูครับรับรองว่า5เคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับแบบธรรมชาติจริงๆครับที่สามารถทำให้เราหน้าเด็กมีผิวพรรณที่ดีย้อนวัยอย่างแน่นอนครับแล้วก็อย่าลืมครับผักผลไม้ครับก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเขาเรียกหน้าเด็กแล้วก็ ผิวพรรณดีได้ด้วยครับเพราะว่าผมเมื่อก่อนก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับผักผลไม้ครับก็จะกินแต่อาหารพวกปิ้งทอดมันย่างต่างๆครับแต่เมื่อนะครับผมลองทำแล้วมันก็เริ่มดีเริ่มเห็นผลผมก็เลย เริ่มก็คือมีใจรักที่จะทานผักผลไม้ครับก็อยากแนะนำครับทานผักผลไม้ดีมีประโยชน์ครับ